สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะเออยู่กันที่อำเภออยู่กันที่สงขลานะคะค่ะที่หาดสมิหลาค่ะ มาส่งมอบรถนี่เลย New Prado 2021 คันแรกในไทยนะคะ ค่ะ และเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมกับวิวทะเลกันด้วยมาเที่ยวทะเลกันกับเอนะคะ นี่เลยค่ะเจ้า Prado นะคะสาย SUV 100% ค่ะ มาอยู่ที่ภาคใต้แล้วสำหรับคันแรกในประเทศไทยค่ะ เอาลงเลยค่ะ นี่เลยสายโหดนะคะ สายลุยค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่สามารถนะคะขับทางตรงได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ขับ SUV ในทางวิบากได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้ค่ะนี่เลย เป็นตัวที่ว่าปรับปรุงแรงม้ามากขึ้นนะคะ ของเดิม 177 แรงม้า แต่ตัวนี้ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็นที่ 204 แรงม้าค่ะ เอาละค่ะ มาเลย เดี๋ยวมาเที่ยวทะเลกันนะคะ เราพากันมาที่หาดสมิหลาค่ะ ช่างกล้องลงไปก่อนข้างล่าง ไหนๆก็มาด้วยสายลุยแล้วนะคะก็นี่เลยค่ะ ขับไปกันเลยค่ะ ออฟโรดนะคะ เราวันนี้ออฟโรดลุยทะเลค่ะ นู่นเลยค่ะท่านเจ้าของเห็นทะเลไหมคะ เพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะบังดิ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะ ท่านเจ้าของนะคะบังดิ่งนะคะ อันนี้เอ๋ขออนุญาตใส่แว่นตานิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ เราอยู่กันที่ไหนนะคะ ค่ะ
หาดสมิหลา
หาดสมิลานะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ บังดิ่งนะคะ เป็นท่านเจ้าของนะคะ ก็นัดรับรถกันแล้วลูกค้าน่ารักมากนะคะ บอกว่าเอ๋บอกว่าคันนี้มันเป็นคันแรกในประเทศไทยแล้วเอ๋ยังไม่มีเวลาเก็บรูปเลยอยากได้รูปสวยๆกับวิวทะเลนะคะ ค่ะ ก็ลูกค้าน่ารักค่ะตามใจค่ะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อเป็น Prado อะคะพอจะบอกได้ไหมคะ
พอเราต้องการใช้รถลุยงานฮะ
อ๋อค่ะ
ใช้ลุยงานขึ้นเขาลงเขาอะไรทำนองเนี้ยนะ
ค่ะขึ้นเขาลงเขาเนอะ
ครับผม
วันนี้ก็ถือว่าน่ารักนะคะ ให้เอได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลด้วยกันที่หาดสมิลาจริงๆเนี่ยทางภาคใต้เนี่ยที่ทางภาคใต้เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
ครับ
เยอะแยะ
เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าที่สงขลามีที่เที่ยวที่ไหนบ้างอะคะพอจะแนะนำเพื่อนๆได้ไหมคะ อันนี้พี่เป็นพี่อะไรนะ
พี่ซาและค่ะ
พี่ซาและนะคะพี่ซาและเป็นผู้แนะนำนะคะ ก็แนะนำทางบางดิ่งนะคะ ให้กับทาง AEY Auto ใช่ไหมคะเห็นบอกว่าพี่บางและติดตามเอมานานแค่ไหนละ
ครับผม ประมาณ4 ปี4 ปีกว่านะฮะ
4 ปีกว่าแล้วนะตั้งแต่เอทำเพจใหม่ๆเลยใช่ไหมคะค่ะค่ะแล้วก็ดูทุกคลิปเลยปะคะ
มันก็ไม่หมดก็เกิด
ก็เกือบเลยใช่ไหมคะ
เกิดจะหมดนะฮะ
แล้วทำไมถึงมั่นใจแนะนำทาง พี่บางดิ่งให้ซื้อรถกับทางเอคะ
แบบว่านี้รู้สึกว่าเชื่อใจตัวเองแล้วก็มั่นใจทั้งโชว์รูมด้วย
อ๋อ มั่นใจนะคะค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆทีนี้พอแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่ทางภาคใต้ให้เพื่อนๆชมกันนิดนึง
ครับ มันเยอะเกินไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะมันเยอะเยอะมากเลย
เอาเป็นว่าใช่ ภาคใต้นะคะนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแล้วอาหารก็อร่อยอร่อยจังโฮ่นะชอบมากนะคะสตอนะคะแกงเหลืองเราดูรถไปด้วยกันเลยค่ะค่ะ นี่เลยนะคะก็เชิญชวนนะคะช่วงนี้เราเที่ยวต่างประเทศไม่ได้เนาะก็ไทยเที่ยวไทยนะคะพัฒนาเศรษฐกิจไทยกันก็เลยพามาชมกับวิวทะเลที่หาดสมิลาค่ะ เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอกขออนุญาตพาชมรถเอามาด้วยกันสิคะเข้ามาเข้ามา มาค่ะมาชมรถกันนะคะตัวนี้ถามว่ามีอะไรใหม่โอ้นี่เห็นตัวนี้ไหมคะอันนี้มันเป็นระบบ Air Suspension ตอนนี้รถยกสูงขึ้นมาแล้วค่ะเมื่อคู่นี้ที่เอเคยบอกว่ารถคันนี้มันเป็นระบบ Air Suspension ปรับได้3ระดับตามพื้นผิวถนนโดยที่ว่ามันมีเซ็นเซอร์นะคะเกาะอยู่ที่ล้อตัวเซ็นเซอร์นี่แหละค่ะจะเป็นตัววัดนะคะว่ารถเนี่ยมันอยู่บนพื้นผิวถนนแบบไหนนะคะแล้วเมื่อคู่นี้ที่มีการ ลงมาบนนู้นนะคะทางนู้นนะคะช่างกล้อง ค่ะมันเซ็นเซอร์เขาจับได้ว่ามันเป็นถนนขรุขระแล้วจะต้องยกรถขึ้นสูงนะคะเขาก็ปรับขึ้นมาเป็นตอนนี้จะเป็นระบบไฮสุดสูงสุดดูตรงนี้ค่ะช่างกล้อง เห็นโช้คเอ้าหมุนทำไมอะ เห็นไหมคะ ค่ะ นี่คือระบบช่วงล่างอัจฉริยะของเขานะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวนี้นะคะก็คือมันปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับก็คือจะมีระดับต่ำสุดนะคะ ก็คือในกรณีที่ คนนั่งเยอะๆ หรือขับด้วยความเร็วสูงนะคะเขาจะปรับลงมาให้ต่ำสุดเลย เพื่อให้รถมีการเกาะถนนมากขึ้น แต่ถ้าเราขับปกติจะอยู่ที่ระดับ normal เดี๋ยวให้ชมไปพร้อมกันเลยค่ะ ตอนปรับระดับนะคะ เราสามารถกดเองได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะมาชมเลยนะคะ ตัวนี้ที่มาใหม่คือหนึ่งนอกจากแรงม้าที่มีมากขึ้นนะคะ ก็ได้multifunction ที่พวงมาลัยเพิ่มขึ้นพร้อมกับตอนเปิดประตูจะมีไฟส่องสว่างข้างล่างนะคะ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าหน้าตาไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ เชิญค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น TZG คือรุ่นท็อปสุด คือตัวนี้มันจะมีตั้งแต่รุ่นธรรมดานะคะ รุ่นธรรมดาถ้ารุ่น TZG ตัวท็อปเนี่ยก็คือว่าจะได้ในเรื่องของตัวเบาะหนังแท้จากนอกนะคะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้า พร้อม memory 2ตำแหน่ง ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอเชิญขึ้นมานั่งบนรถเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะได้สอน เดี๋ยวจะได้บอกให้วิธีการอะไรต่างๆ ลูกชายใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะก็คือว่า ตัว TZG นะคะจะมาด้วย cool box ด้วย ใช่ เอาไว้แช่เย็น นะคะ เวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะที่ว่าเป็นระดับปรับสูงต่ำนะคะ ตามพื้นผิวถนน เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว diff lock ในกรณีสมมุติว่ารถติดหล่มอะค่ะ แล้วเราต้องการเขาเรียกว่าดึงกำลังคู่หน้าคู่หลังสามารถใช้ตัวนี้ด้วยได้ นี่ก็คือ Air Suspension และอันนี้ก็คือออกตัวด้วยเกียร์2ค่ะ นี่ก็คือเวลาลงเขา นะคะค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะที่เพิ่มขึ้นคือ multifunction ที่พวงมาลัย เห็นนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกระบบป้องกันการออกนอกเลนนะคะ ก็คือจะมีระบบต่างๆอยู่ตรงนี้เลย ขับง่ายค่ะ ขับง่ายแล้วก็หลังคาแก้ว สลูปค่ะ ค่ะ แล้วก็ประตูท้ายที่เป็นตัวท็อปเลยก็คือด้านท้ายนะคะ จะเป็นตัวเก้าอี้ปรับด้วยไฟฟ้า ค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ เบาะตรงนี้จะนั่งสบาย นั่งสบายค่ะตัวนี้7ที่นั่งนะคะ ตัวนี้เป็นรถ7ที่นั่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ค่ะ ถ้าเขียนว่ารุ่น TZG ก็คือจะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ดูตรงนี้ เปิดตรงนี้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือกรณีที่นั่งกันแค่4คน5คนแต่ถ้าสมมุติว่าเดินทางไกลอันนี้มันก็จะได้เก็บสัมภาระได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินทางไกลนะคะ สักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือปรับเบาะขึ้น ต้องพับเบาะก่อนข้างในก่อนเมียว ไปพับเบาะข้างในเข้า
ใช่ค่ะพี่ใช้ระบบ
ไปพับ
บอกข้างในใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ อยากให้ช่างกล้องดูตอนที่ว่าดูตัวนี้ไปส่องข้างนู้นดูตัวนี้นี่ ดูตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีแบบว่า ตอนที่เขายืดออกมาเนี่ยค่ะตรงเบาะยืดออกมา ข้างในตรงนี้ค่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะในกรณีที่ไปไหนมาไหน7คนทีนี้พอไปไหนมาไหน7คนปุ๊บเนี่ย พอทำออกมาแบบนี้ปุ๊บอ้าวแล้วของจะเก็บที่ไหนนี่ มันมี rear rack มานะคะมันมี rear rack มาให้ด้วยทีนี้ไอ้ตัว rear rack เนี่ยเราก็สามารถซื้อตัว roof rack อะค่ะใส่เพิ่มเข้าไปอีกทีหนึ่งได้นะคะค่ะนี่เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเก็บเบาะข้างหลังหน่อยแล้วก็ปูให้ลูกค้าด้วยค่ะสำหรับตัว Prado นะคะระบบช่วงล่างนะคะก็ จะเป็น 4 wheel 100% นะคะจะไม่เหมือนกับFortuner ในเรื่องของระบบช่วงล่างเนี่ยมันจะมีความนุ่มมากเดี๋ยวลองชมด้านหน้าค่ะ คือหลายคนบอกว่า ไอ้ตัวนี้นะคะก็คือใครที่ขับ Fortuner ส่วนใหญ่ก็จะร้องว่าโตขึ้นจะเป็น Prado นะคะเพราะว่าด้วยสมรรถนะของเขาขับขี่เหมือนรถเก๋งนะคะอย่างตัว Fortuner เนี่ยมันเป็นรถ PPV นะคะที่ว่ามีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นเป็นรถที่สัมปทานมิตรเรียบคือมันเป็นรถกระบะดัดแปลงนะคะแต่ตัวนี้นะคะเป็น 4 wheel 100% เลยค่ะค่ะนะคะจดทะเบียนก็เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน7ที่นั่งค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวเรามาทำพิธียินดีต้อนรับกันหน่อย เมียว ดอกไม้ล่ะ
ดอกไม้
เดี๋ยวเอเชิญตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เอส่งมอบดอกไม้นะคะ
แล้วพี่คนที่แนะนำ ค่ะ เมียวหลบ เดี๋ยวเอเชิญ รถเลยค่ะเอาละค่ะนี่เลยนะคะ ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่น้องชายเขา
ค่ะได้ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะบังดิ่งนะคะและครอบครัวค่ะเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import นะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะรับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยค่ะรวยๆเฮงๆปังๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะก็ทุกทิศทั่วไทยค่ะเอและทีมงานดูแลทั่วถึงนะคะก็ขอบคุณจริงๆนะคะลูกค้าทุกท่านทีนี้ พี่รู้สึกยังไงคะกับการที่เรามาบริการกันถึงที่พี่บางดิ่งพอจะพูดได้ไหมที่เรามากันวันนี้
มันตื่นเต้นเกินไม่รู้จะพูดไงมันดีใจเกินที่ได้เห็นรถตัวเราชอบอ่ะนะ
อ๋อค่ะ
เราภูมิใจมากที่ได้ตัวใหม่ของประเทศอ่ะเป็นคันแรก
ใช่คันแรกเลยค่ะ
ของประเทศด้วย
เป็นคนแรกที่ขับคนแรกในประเทศไทยสำหรับ
ครับผม ครับผม
New Prado 2021
ครับผม
ค่ะก็ภูมิใจ
ภูมิใจฮะภูมิใจ
นะคะขอบคุณมากๆนะคะแล้วน้องเคยติดตามเพจพี่เอ๋ปะ
เคยดูเหมือนกันครับ
เคยดูเหมือนกันแล้ววันนี้เป็นไงพอมากันวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ตื่นเต้นนะคะค่ะแล้วพี่อะคะพอจะแนะนำเพื่อนๆคนอื่นได้ไหมพูดภาษาใต้ก็ได้เห็นว่าภาษาใต้น่ารักดีอ่ะ
ครับผม ผมพูดไม่เป็นครับภาษาไทย
คุณไม่เป็นใช่ไหมอ่าฮะค่ะก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณจริงๆนี่นอกจากแนะนำแล้วเรามีอะไรมาให้คนแนะนำด้วยอะคะวันนี้ของพี่จะมีชุดร่มมีเขาเรียกว่าเป็นชุดของแพ็ค AEY อ๋อเดี๋ยวเราจะมาปรับสูงต่ำกันให้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะได้เพราะว่ามันพื้นที่กว้างไงมันจะได้เห็นชัดๆนะคะ นี่เลยค่ะพี่ ร่ม AEY นะคะขอบคุณมากนะคะแนะนำลูกค้ามาให้แล้วก็ถุงผ้าค่ะค่ะของพี่ก็มีอยู่แล้วค่ะของพี่มีอยู่ในรถพวงกุญแจ นี่พวงกุญแจ AEY ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาปรับสูงต่ำเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นชัดๆเลยนะคะตอนปรับสูงต่ำเดี๋ยวเอขึ้นไปปรับให้ พอดีวันนี้ปวดตาเล็กน้อย ให้ช่างกล้องเดินออกไปถอยออกไปอีกจะได้เห็นชัดๆล้อตรงยัง ค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นโหมดสูงนะคะโหมดหายสุดเมื่อกี้มันมีการปรับลงมาแล้ว ขึ้นหรือยังสุดแล้วนะ สุดยังคะ เอาละค่ะนี่คือสูงสุดแล้วนะคะ อันนี้คือสูงสุดแล้วนะคะพอดีเปิดกระจกยังไม่ได้เพราะเพิ่งติดฟิล์มเอาละค่ะเดี๋ยวเอาลงมาที่ระดับ normal เปิดประตูอยู่ ลงมานะคะนี่คือระดับ normal นี่คือระดับ normal นะคะเอาละค่ะแล้วทีนี้ลงมาต่ำสุดค่ะ low สุดนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเห็นกันแล้วนะคะนี่คือระดับโลสุดละค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเอวก็ปรับให้เขากลับขึ้นมาเป็นระบบปกติค่ะ <laughs> เรียบร้อย เห็นนะคะเห็นไหมคะตอนปรับเห็นนะคะค่ะแต่ว่าโดยปกติเราปรับเองก็ได้แล้วเขาจะมีปุ่มให้เราล็อกอะค่ะว่าเราจะเอาระดับไหนแต่จริงๆไม่ควรไปฝืนเขาปล่อยให้เขาทำงานตามพื้นผิวถนนอัตโนมัติจะดีกว่าค่ะค่ะนะคะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพาชมรอบค่ะแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะที่วันนี้ พามากับวิวสวยๆขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เอและทีมงานก็จะเดินทางกลับกรุงเทพเลยนะคะก็นั่งเครื่องเนาะเดี๋ยวรถเราก็ฝากสไลด์กลับไปนะคะก็สำหรับ หลายๆคนที่เอมาวันนี้แล้วไม่ได้แวะไปเยี่ยมนะคะลูกค้าชาวภาคใต้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าเวลาเรากระชั้นชิดจริงๆนะคะก็มีงานต่อที่กรุงเทพด้วยค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวพาชมวิวทะเลด้วยอย่าลืมนะคะมาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็พาชมรถด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ค่ะ มาเที่ยวทะเลกันนะคะ บ๊ายบาย